จากคลิปที่แล้วนะครับ เราอยู่กันที่หมู่บ้านชินซันออนเซ็นนะฮะและในคลิปนี้เราจะไปกันต่อที่ซาโอะออนเซ็นนะครับ โดยเรานั่งรถไฟ ชินเซ็นนะครับ ไปลงที่สถานีรถไฟยามากาตะนะครับ แล้ว
ในวันที่หิมะตก
เราก็นั่งรถบัสเพื่อที่จะไปซาโอะออนเซ็นนะฮะพอมาถึงนะครับเราก็ ขึ้นรถบัสครับผม รถบัสนี้นะครับจะไปสุดสายกันที่ซาโอะออนเซ็นเลยนะครับผม ถึงซาโอะออนเซ็นแล้วนะครับ ไงครับคุณซาโอะออนเซ็น
เดี๋ยวรอรถบัสมารับ
เรารถบัสมารับนะครับ รถทางรีสอร์ทมารับแล้วครับ เราเดินทางกันไปที่รีสอร์ทเวิลด์เบิร์กนะครับ บรรยากาศสองข้างทางก็ประมาณนี้ครับ จะสังเกตว่าหิมะหายไปไหน มีลอสันด้วยนะครับผม ของกินอร่อยมากใกล้ถึงแล้วครับ เนี่ยครับผมที่เราพักคืนนี้ เวิลด์เวิร์ดรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวเอารถไปจอดเทียบท่าก่อนนะครับ แล้วเอาสัมภาระลงเตรียมตัวไปเช็คอิน นี่เข้ามาในโรงแรมแล้วครับ อยู่ติดกับสนามเล่นสกีเลยครับ อยู่ติดกับสกีรีสอร์ท
โอเค
Onsen, hot spring, onsen, third floor,
อืม
24.
นี่ที่พักที่ Zao Onsen ห้องเบอร์601นะจ๊ะ
โอ้ว้าว
น่ารัก
มาเลย เรามาถึงที่พักแล้วนะครับ นั่นเปิดมาปุ๊บเจอที่นอนแบบฟูตรง นะ
ใช่ครับมันปูตรงๆเลย
ปูตรงๆ แล้วก็ฟูด้วยครับ ฟูตรงๆ นี่ ทีวี ไม่พอเราก็สามารถ เอามาได้ เพิ่มได้ นี่แล้วมาดูตู้เย็นครับตู้เย็น มีตู้เย็น ตู้เซฟอันนี้อะไรครับ อาจารย์ชุดนอนตะกร้าช้อปปิ้ง นี่บรรยากาศครับข้างนอก หลังจากที่เราเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
高1331 メートルの
เราก็ ออกมานั่งกระเช้า
樹氷高原駅まで
โรปเวย์นะครับเพื่อจะขึ้นไปชม
距離1000 です。
Snow Monster นะครับ
北側エリアには
หรือปีศาจหิมะนะครับ
上長いゲレンデを。
แต่เนื่องจากหิมะไม่ตกหลายวันนะครับ เลยทำให้ เราไม่สามารถเห็น Snow Monster ได้นะครับผม บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เรามาถึงข้างบนแล้ว เราก็ไปชมวิวข้างบนกันครับ
เป็นไงคะ
มาแล้วค่ะ ซาโอะมอนสเตอร์ เจอปีศาจสาระใหญ่เข้าไป
หายเกลี้ยง
กลัวจัดหดไปเลย หัวหด หัวหด นี่ไม่เคยมีมาก่อนในรอบ100 ปีพันปีนะ ขี้แห้งขนาดนี้ในเดือนกุมภา
จริงเหรอ เหรอ
คิดเอง แต่คิดว่าใช่
เราไปหาพระก่อนครับเราไปไหว้พระก่อน
สบายมากไหนใครบอกว่าหนาวทนไม่ไหว สบาย
ชุดคุณพร้อมเนี่ย
พร้อมมาก พร้อมสุดๆ นี่ดูสิ โลกร้อนมาก monster ยังตายเลย ดูน้ำไหลเต็มเลย ปีศาจ monster แพ้ปีศาจสาระใหญ่
ครับไหนๆเราก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะฮะ ไม่เจอปีศาจหิมะไม่เป็นไรครับ เรามาชมบรรยากาศโดยรอบแล้วกันนะครับ ลมจะแรงนิดนึงนะฮะ แต่ว่า เพื่อให้ทางบ้านเห็นนะครับ ว่าปีศาจหิมะเป็นยังไงเลยนำภาพมาฝากครับ ประมาณนี้ครับผม เนื่องจากเริ่มมีฝนตกลงมานะครับ ทางเจ้าหน้าที่กลัวจะไม่ปลอดภัยนะครับ เลย ให้นักท่องเที่ยวนะครับ เริ่มทยอยลงมาจากบนยอดเขานะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม ได้เวลามื้อ เย็นพอดีนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่โรงแรมนะฮะ แล้วก็ไปทานอาหารมื้อเย็นกัน ที่โรงแรมได้จัดเตรียมอาหารมื้อเย็นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะฮะว่ามื้อเย็นวันนี้มีอะไร แต่เขาบอกเลยครับว่าแต่ละมื้อที่นี่อลังการมากครับผม
อันนี้น่าจะเป็นเซตชาบูเนาะ โอเค แล้วก็ มีไข่ตุ๋นจ้า ก็นี้เป็นเซตปลา อันนี้ยังไม่รู้ว่าอะไร นี่คงเป็นขนมจุ๊บจิ๊บ นี่เนื้อจ้า โอเค
เหมือนกันครับ2เซต
อ๋อปลาปลาน้ำเสิร์ฟตรงนี้ปลาปลา
สวัสดีตอนเช้านะครับ แผนของเราวันนี้นะครับ กะว่าเราจะไปเล่นสกีครับ แต่เนื่องจากฝนตกมาแต่เช้าเลยนะครับ แผนเราก็เลยต้องเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับ เช้านี้เราเลยไม่เร่งรีบนะครับ เราก็ ชื่นชมทิวทัศน์วิว ของรีสอร์ทไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปแช่ onsen กันก่อนนะฮะ แล้วก็เราไปกินข้าวเช้า เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะไปเดินเที่ยวในตัวเมืองของสกีรีสอร์ทนะครับ ย่านนี้นะครับ อันนี้คือบ่อ onsen นะครับผม บรรยากาศดีมากครับ แล้วก็อาหารเช้าครับ เดินสักพักก็เริ่มหิวแล้วครับผม มาแถวนี้นะครับ ไม่ควรพลาดครับร้านนี้ ออโต้ชยานะครับ จะเป็นร้านที่แกงกะหรี่เคอรี่เนี่ยฮะ อร่อยมากครับผม ไว้มาลองชิมกันนะครับ
ได้ข่าวว่าเมื่อกี้คุณลืมถุงมือนะครับ
ก็มันยี่ห้อเดียวกันนะครับ
จริงๆคุณลืมถุงมือนะครับแต่คุณหาว่าผมลืมถุงมือครับคุณผิดนะครับ
นี่เราเปลี่ยนเรื่องดูที่เนี่ยมันมีเตาไฟอยู่ข้างล่างก็เลยมีควันขึ้นมาเห็นไหมหนาวกับร้อน ใช่ไหมวชิรวิทย์
อ้าววันนี้แผนคุณต้องเล่นสกีไหมครับ
ก็มีคนป๊อต คนป๊อตป๊อต
คนป๊อปเพราะใครครับ
ฝนไม่เห็นตกเลยมันก็เล่นได้คุณวชิรวิทย์นี่แหละคุณนั่นแหละ
คุณป๊อปเพราะใครครับ
คุณนั่นแหละที่ป๊อตไม่ใช่ผมผมไม่ป๊อต
เออ ร้านคาเฟ่นะครับ แล้วก็เบเกอรี่ขนมอร่อยมากครับ ร้านนี้คุณโจแนะนำ
อะไรอร่อยคะ
เรียกไม่ถูกครับ
ได้ข่าวว่าคุณโชก็แนะนำทุกร้านนะคะ
เรียกไม่ถูกครับ ตกลงคืนตรงไหนครับ
คัสตาร์ด กับชิฟฟ่อนคาสเทลล่าแล้วก็เมื่อกี้กิน
คัสตาร์ด
พลัม โซจู อร่อยมาก
กาแฟดำก็ ทั่วไปครับ นี่เดินไปที่เห็นอยู่ข้างหน้าที่เห็นอยู่เนี่ยคือเป็นหมอกของ
คนมีใจ กันไฟ
เป็นหมอกของเป็นควันของไอ้นี่ครับ
น้ำแร่
น้ำแร่ธรรมชาติของ onsen ตรงนี้จะเป็น onsen นะครับ onsen สาธารณะ ก็คือใช้กันทั่วไปแต่ว่าเสียตังค์นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปศาลเจ้าครับ ขึ้นไปดู onsen นี่เป็นยังไง ครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปที่ศาลเจ้ากันครับ เห็นทางข้างหน้าไหมฮะ ตรงนี้จะลื่นหน่อยนะครับ ระวัง
นั่นน่ะพรุ่งนี้
โอเค มาใกล้ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับข้างบน ระวังลื่นตรงนี้ เนินริมจับเสาไว้ หรือข้างนู้นก็ได้ ทางยังเลื่อนอยู่นะครับ ยังมีน้ำแข็งเกาะเลยฮะ ใครเอาน้ำแข็งมาเททิ้งเล่นเนี่ย อันนี้ก็เป็นที่พักแบบเรียวกังนะครับ ราคาไม่แพงครับ มีเมนูอาหารขนม นี่กาแฟ ไปครับ เราไปต่อครับ นี่เดินเที่ยวเมืองแล้วครับ เดินเที่ยวเมือง
เดินเที่ยวซาโอะออนเซ็น
เดินเที่ยว
เปิดไหม
ตรงนี้คือตรงไหนเนี่ยเราไม่ได้ไปฮะ
อ๋อภูเขาที่จูเนียร์เขาไปไง
อ๋อ
มันปิดอยู่นะ
โอเค
ไปเวลา
ไม่ไปปิดอยู่จะไปทำไม อันนี้คือน้ำแร่ธรรมชาตินะ อืม เออ
หลังจากที่เราเดินเที่ยวแล้วช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะครับ
บรรยากาศครับ
ก็ถึงเวลาอาหารมื้อเย็นอีกแล้วครับผม
野菜 first 野菜 โอเค ยาไซก่อนนะจ๊ะ ยาไซแปลว่า vegetable
Yeah.
โอเค บูตะ อันนี้ บูตะ อันนี้ beef
สวัสดีตอนเช้าครับ ช่วงรออาหารเช้านะครับ เขากำลังจัดโต๊ะให้นะฮะก็ฟังคุณโชดีดเปียโน ไปพลางๆกับบรรยากาศไปก่อนนะครับ อาหารเช้าวันนี้ก็อร่อยเช่นเคยครับ มีวางไว้เต็มโต๊ะเหมือนเดิม กินแบบอร่อยทุกมื้อครับ ก่อนเดินทางกลับครับ เราก็ถ่ายรูปก่อนนิดนึง เดี๋ยวเราเข้าตัวเมืองยามากาตะกันนะครับ ทริปต่อไปนี้สนุกแน่ครับ
ถึงบ้านแล้ววันนี้
คอยติดตามชมนะครับ
สโนว์มาส่ง
ว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ เช้านี้หิมะตกด้วยครับ ดีใจมากเลย
หิมะมาตกวันเรากลับครับผม แต่ก็ยังดีที่ตก นี่ขาวแล้วครับวันนี้
เรานั่งรถบัสนะครับ มาถึงที่ตัวเมืองยามากาตะเรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างทางนะครับ เราเจอหิมะตก เยอะเลยครับ ครั้งนี้ ครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับ ที่เจอหิมะเยอะขนาดนี้ เราก็เดินเล่นไม่กลัวเปียกกันเลยครับผม สนุกครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่โรงแรมกันนะครับ โรงแรมก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เองครับผม
วันนี้คืนที่ 8 นะครับ เราอยู่ที่โรงแรม เมโทรโพลิแทน นะครับ นี่ห้อง ไม่เล็กไม่ใหญ่ นอนสบาย แน่นอน
อยู่ที่ Hotel Metropolitan สถานียามากาตะ ตรง JR Station เลย สบาย ลากของมาปุ๊บ ขึ้นโรงแรมมาปั๊บเลย
ดูห้องน้ำเป็นยังไง ดูห้องน้ำสิ โอ้ห้องน้ำ นอนที่นี่1คืนนะครับ
วิวด้านนอกก็สวยเหมือนกันนะครับ ปกคลุมไปด้วยหิมะ เริ่มขาวแล้ว พรุ่งนี้เช้าสงสัยถนนขาวแน่ ไปครับ ไปเดินเที่ยวข้างนอกกันต่อครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานียามากาตะนะครับ แล้วเราก็เดินมาตรง tourist นะครับ สถานที่ท่องเที่ยว Tourist Information นะฮะ ที่มีคู่มือเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และนี่คือ ภาษาไทยครับ ภาษาไทยครับ รอช้าอยู่ใหญ่แล้วก็หยิบไปสิครับ1เล่ม
คลิปต่อไปสนุกและตื่นเต้นแน่นอนครับ กับการขับรถครั้งแรกในญี่ปุ่น คอยติดตามกันนะครับ